โอ้ยก็ไม่ไหวนะ ตายไวยังอ่ะ โอ้เหลี่ยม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 ไม่หนาอย่ามาต่อ มาขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวเลย กระตุกจัด โอ้ยขอเม็ดเดียวนะขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวพอ โอ้ยขอเม็ดเดียวพอ เฮ้ย อะไรวะ มันไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันจะเก่งเกินเบอร์ละเฮียเนี่ย โอ้ยเอาวอก็ไม่เก็บ มาหนึ่งหนึ่งลูกซองกูหน่อยมา เม็ดเดียวนะ ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ ตายว่ายังอ่ะ ตายแล้วเหรอ ตายแล้ว ยังไม่ได้ขี้ตีนกูเลยเนี่ยโอ้โหตายไวยังวะ กระโปเดี๋ยวเอ้ย นี่เขาเรียกว่าวิชายุทธพี่น้อง แม่ จะเหลี่ยมกูน่ะ มันจะ โอ้โหเกือบโดนหัวน่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเหรอ ตายแล้วเหรอ ฮะ ตายไวยังอ่ะโอ้ยตายแล้วอ่ะโอ้โหตายไวเกิน อะไรอ่ะโอ้โหตายไวเกินบางทีอะหนุ่มก็ตายไวเกินนะไม่ดีนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูแบบเม็ดเดียวพอ เอามาดิมาดิ มา ต้องมาทางนี้ เล่นระยะประชิดเลยดีกว่า ค่อยมันเลยวะ เม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอเนาะเม็ดเดียวพอขอเม็ดเดียวพอขอเม็ดเดียวพอ ขอเม็ดเดียวพอขอเม็ดเดียวพอกูไม่เล่นดีเกิดเลยนะ นี่ขนาดกูวิ่งให้มันยิง ไงกูก็ชนะ ยังไงกูก็ชนะ โอ้โห กี่คิว 4 คิวครับผม 4-3 แต่เล่นเหรอ เอ้า ตายแล้วเหรอ ฮัลโหล ได้ยินเปล่า ตายแล้วเหรอ หืม ตายแล้ว โอ้ ฮัลโหล ได้ยินเป้า ได้ยินเป้า เล่นอีกเป้า ตายไวแท้ เล่นอีกเป้า เล่นอีกไหมฮัลโหล อะไร ฮัลโหล ตายแล้วเหรอหืมตายแล้วเหรอ
ครับ
ตายแล้ว ตายแล้วเหรอ
ก็ผมตายแล้ว
เอาอีกเป้าน้องเอาอีกเป้าเอาอีกเป้าเอาอีกเป้า
ไม่เอาพี่
โอ้โหไม่อยากแก้มือหน่อยหรอ
พี่ตึงเกินไปไง
พี่ฝึกมาจากอายุเคไงไม่ใช่แล้วหรอก เดี๋ยวพี่เอาตั้งค่าให้เอาเปล่า
เอาดูพี่
จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับตั้งค่าหรอกนะมันเกี่ยวกับฝีมือเว้ย มองรอบรอบ130จดเลย
พีซีไหมพี่
อะไรนะ
พีซี
เอ้ย เหี้ยอะไรนะ
ไม่พีซีไหม
ไอจีเหรอ130 118 00 200 0ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเอาตั้งค่านี้ไปใช้ได้นะอายุโอเคให้มา
พีซีเล่นพีซีไหม
ไอ้นะ
เล่นพีซีไหม
มาดิมาที่แรงเหรอ ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
เอ
สวัสดีครับสุดสวย มึงใครเนี่ย ฮัลโหล11เป้า11เป้า
โอ้
นี่
อันนี้มันไปเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่อย่าด่าคนนี้นะ
โอ้ย
โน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 ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ยินได้ยิน เล่นไหม
เล่น เล่น เล่น
มึงอย่าไก่นะ แรงแดงนะเว้ย อย่าก่อนนะ แรงแดงทั้งนั้นเลยนะ
แล้วทำไมครับ
โอ้ย เหี้ยนี่เป็นส้นตีนว่ะ มึงออกไปเลย ไอ้เหี้ยไก่ เดี๋ยวใครห้าวกู เดี๋ยวกูวัดหมดอ่ะ กูท้า 1-1 หมดอ่ะ เอา เข้าใจไหม อย่าห้าว มึงอย่าห้าว เข้าใจไหม เข้าใจไหมอ่ะ มึงอย่าห้าวอ่ะ เข้าใจไหมอ่ะ กูยัง